สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stupoodman ผมแล้วก็มาพบกับผมคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเดิมครับ Sifu part ที่ 4 นะ โอ้ยวันนี้จะต้องเจอบอสตัวไหนกัน ผมน่าจะเป็นป้าแขนเดียวใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะ โอ้ ครั้งที่แล้วผมอายุ 70 <laughs> ก็คือบอสตัวที่ 3 ผมอายุ 70 ผมก็เลยไป run รอบที่ 3 ใหม่อีกรอบนึง ตอนนี้ผมอายุที่ เท่าไหร่ ผมอายุที่ 44 ครับ ก็คือถือว่ามากกว่า ก็ตายประมาณ 2-3 รอบครับ ตอนเจอบอสตัวที่ 3 มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้ <laughs> เราจะอายุ 70 อีกหรือเปล่า แต่ผมจำได้ว่าบอสที่ 3 แม่งยากยากมากๆเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่บอสที่ 3 บอสที่ 4 ยากมากๆเลยนะฮะ ผมจำได้ว่ามันจะใช้เป็นโซ่มั้ง โซ่แบบเป็นหอกอะไรเรียกไง ผมจำมันไม่ได้มาก มันคือเชือกเหรอหอกเชือกหรือโซ่สักอย่างครับ แล้วโคตรไกล แล้วผมแพ้พวกตัวไกลๆด้วยไงแบบผมเดาไม่ค่อยถูก
Welcome, sir.
ยินดีต้อนรับค่ะ
She's waiting for you.
เธอกำลังรอคุณอยู่เลย โอ้ ใจดีจังเลยครับ ใจดีอย่างนี้ผมก็ดีใจนะ ใบปลิว ประมูลรูปภาพรอตรงนี้แหละครับ ผมไปอีกทางนึงได้ไหม มันจะยังไม่ได้ใช่ไหม อีกทางนึงน่าจะเป็นทางไปหาบอสเลยนะครับ เราต้องตามเกมเขาไปก่อน
Gonna enjoy this.
เดี๋ยวฉันจะเอาให้สนุกเลยเพื่อน สนุกอ่ะ สนุกเหรอ สนุกตรงไหนล่ะนี่ไงอัดเข้าคอไปดิ เฮ้ย ให้รอลิฟต์ธรรมดาก็ไม่ได้ สวัสดีครับ โอ้กระตุก อย่าอายหน่อยเลย เข้ามานี่สิ จะได้มองหน้าชัดๆหน่อย สวัสดี ครับ
Look at your face. Not even a scar.
ดูหน้าสิ ไม่มีแม้แต่แผลเป็นด้วย
Your family is certainly full of mysteries.
ซ้ำ ตระกูลนายนี่มันพิศวงจริงๆ นะ
I'm certain Yang would be thrilled to see you again.
ยังจะต้องดีใจมากแน่ๆที่เจอนาย
Unfortunately, I don't think you'll have that opportunity.
แต่ก็ฉันก็เสียใจแทนเขาด้วยนะ เพราะเขาจะไม่มีวันได้เจอนายแล้ว กระดิ่งสลับที่เหรอ จัดการเขาซะ โคตรเท่ โอ้เดี๋ยวพี่ผู้ชายผู้หญิงอะ ผู้หญิงเหรอ พี่กล้ามโคตรแน่น แล้วทำไมผม parry ไม่ติดเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวผม parry ไม่ติดหมายความว่าไงอะเดี๋ยว เฮ้ยผมกด parry ไม่ติดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวปุ่มผมพังปะวะ เดี๋ยวก่อน spacebar เมื่อกี้ในลิฟต์ก็ใช้ได้นี่ ก็ใช้ได้นี่ แล้วทำไมเมื่อกี้ parry ไม่ติดเลยวะ โอ้ยจริงๆ ไอ้ตัวนี้ผม parry ไม่ติดเลย Kryptonite เหรอ kryptonite ของผมเหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยผม parry มันไม่ติดเลยหมายความว่าไงวะผมกดตั้งการ์ดไปแล้วด้วยนะ อย่างน้อยถ้าเกิดมัน parry ไม่ติดอย่างน้อยก็ต้องตั้งการ์ดนะครับอันนี้มัน แบบโง่ๆเลย เอ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค ได้อยู่
Put it down.
เสียอายุฟรีไปเนี่ยเสียอายุฟรีไป2รอบ โอเค อุ้ยชุบหลบ ไอ้เงี้ยล่วงไปโอเค โอ้ยเสียอายุฟรีเลย เดี๋ยวเขาจะคิดว่าผมอ้างไหมเอ้ย กด parry ไม่ติดเองแล้วโทษหรือเปล่า ผมพยายามแล้วนะเมื่อกี้ผมพยายามกดรัวๆเลย ทุกคนเข้าจะประจำตำแหน่ง ปิดทางเข้าทางออกทุกทาง เอ้ยคิดถึงกระเป๋า โอ้โหกระตุกกระตุกสวัสดีจ้า โอเคตาย โอ้โหเสียบเข้าตูด พี่อ้วนใจเย็นก่อน ขอมีดฮึบหลบ ปาดเข้าคอนี่เท่จัดๆ หนึ่งสองใจเย็นพี่โอเค พี่อ้วนผมขอโทษนะเอ้ยค่อยคุยกันทีหลังนะพี่ผมรู้ว่าพี่อยากได้ลายเซ็น ผมเท่ใช่ไหมบุกเข้ามาคนเดียวแถมจัดการได้เกือบหมดอ่ะ ฮึบได้โอเค ตาย โอ้ชี้หูทุบดังเป้ง ไปตรงนู้นโอเคโอ้โหไอ้นี่ก็น่าเกลียดไปตรงนั้น โอ้โห parry ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วกูจะ part แล้ว70ไม่ได้นะเว้ย กูจะแบบว่าโอ้โหขึ้น70แม่งทุก part เลยตอนเจอบอส ไม่ กลายเป็นว่าบอสตัวที่2แม่งง่ายที่สุดเลยนะ <laughs> แบบตายน้อยสุด ไม่ไง เพราะบอสตัวแรกผมก็ถ้าเกิดนับจากที่ผม ต้องไปทางไหนนับจากที่ผม ไม่ได้อัดเสียงไปอ่ะ ก็ตายไปเยอะมากเลยนะ ฮัลโหลทางนี้เปล่า ทางนี้อ่ะใช่ไหมโอ้ย โอ้ เราแม่งแข็งแรงชิบหายแก่ขนาดนี้ยังแข็งแรง ถือว่าเป็นความฝันของผมเลยนะ แก่ๆแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ มืดอีกแล้วเหรอกูเกลียดความมืดโอ้ยช่วยตกใจหมดแม่งมาเป็นผีเลย โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยผม parry ไม่ติดเลยผม parry ไม่ติดเลยเฮ้ยได้ยังไงได้ยังไงได้ยังไงโอ้แล้วโดนเตะส่งเป็นวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลเขาเตะกันปะวะโอ้โห โอ้โหเชื่อ 53ผมว่าไม่น่าจะได้เจอบอสแน่เลยวะ
Want some more?
ผมว่าน่าจะตายตรงนี้แหละไม่น่าจะได้เจอบอสหรอก ใจเย็นใจเย็น โอ๊ยโหมัน ไม่เปิดโอกาสให้จังหวะสู้ โอเค ได้หนึ่งแทงเข้าอกไป
Not so tough after all.
โอ้โห ต่อไป โอ้โห เอ๊ะหรือมันเป็นเพราะอะไรวะทำไมผมแพ้รี่ไม่ติดเลยวะ อย่าบอกนะผมไม่ได้แล้วผมแก่ตามเกม แก่ตามเกมไม่เอานะ โอ้โห เตะกูอีก จะสู้ยังไงไหววะเนี่ย นี่แค่ต้นของแมปโอ้โหชิต ไอ้พวกนี้มันตีติดตันไม่ได้นะครับ พอมันตีมันแข็งมากเลยผมไม่รู้เป็นยังไง แต่คอมันแข็งแข็งมีมังกรแถวนี้ไหม วันนี้จะตายแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว ไม่มีเหลืออุ๊ยกระบอง ไงดีวะ ไม้กวาดเอาไปใช้งานได้ดีเยี่ยม ทางนี้ปะ ปึ๊บเปิดไม่ได้ แล้วจะมีให้เปิดทำไมวะ อึ๊บ อ้าวเปิดไม่ได้อ้าวต้องไปทางไหนวะเนี่ย ฮัลโหลพี่ทางนี้เหรอแถวนี้ปะ มีมังอุ้ยทางหน้าทางนี้นั่น โอเคทางนี้เหรอ ประตูช็อกโกแลต
Strike hard and fast. We must be swift and just
ต่อยให้หนักเราต้องเร็วเร็วเหรอเร็วพอปะล่ะเฮ้ยมันเร็วพอ ฮึบ ได้เลือดโอเค1 2โอเค เฮ้ยโอเคเอาเลือดอีกนิดนึง
Nope.
โอ้ชี เฮ้ยทำไมอยู่ดีผมแพรี่อะไรไม่ติดเลย นี่ผมยังอ้างอยู่นะครับเนี่ย <laughs> ยังอ้างคำเดิมนี่บอสตัวแรกผมยังไม่ไปถึงไหนเลยเฮ้ยไม่ใช่บอสตัวแรกยังแบบ ชั้นแรกๆ
An actual warrior.
โอ้โหมันย้ำโอ้โห เอาจริงนะ การจะฆ่ากูไม่ง่ายนิดเดียวมึงแค่กระทืบกูอย่างเงี้ยแหละย้ำกูจนตายแค่นั้นเองแค่นี้กูก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ดิไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้เลยกูทำอะไรพวกมึงไม่ได้เลย โอ้โหโอ้โห มันแฟร์ไหมเนี่ยโอ้โห แม่ เมื่อผมจะได้กลับไป เฮ้ย เหมือนผมจะได้กลับไป เล่นใหม่อีกรอบ
No way, no fucking way!
แม่งมันยากอะไรอย่างนั้นวะ พอกูตายเยอะแล้วมึง กายโอ๊ยชิดต่อยทีเดียวแม่งเกาะแตกเลยเหรอ โอ้โห ลุยกันให้สุดเลย เพื่อน
Strike hard and fast. We must be swift and just Intruder!
เอาตัวนี้ก่อน ติดตันติดตันกูจำได้มึงจะแปลงร่างกูไม่ปล่อยให้มึงแปลง มานี่ ได้อีกหนึ่งอุ้ยชิมันทนมือทนตีนอีกแล้วแม่งเปลี่ยนตัวแปลงเปลี่ยนตัวแปลงไฟฟ้าอะไรวะ แพ้อะไรวะ
Insane!
กูแพรรี่ไม่ติดอีกแล้ว ผมจะร้องไห้ ผมต้องอัพอีกโอ้ใช้แต้ม EXP เยอะเลยไม่ได้ เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดรันมัน ซ้ำเดี๋ยวผม ข้ามรันให้นะโอ้ผมจะเอารันที่รอดมาให้ มาให้ ติง Again yes บางพอมัน เคาน์เตอร์ตัวหนึ่งไปแล้วอีกตัวหนึ่งมันไม่เคาน์เตอร์ให้จ้าโอ้โห จบกันชีวิต เอ้ยจบกันชีวิตนี้ ผมต้องใจเย็นมากเลยสู้กับพวกนี้แป๊บนึงนะ ได้หนึ่ง
Cannot escape.
You cannot escape You are trapped.
Did you see where he went?
เห็นเขาไปทางไหนไหม
Stairs, maybe?
บันไดหรือเปล่า
Don't see.
โอ้ย เด็ดเขาไม่ช่วยเลยล่ะ นั่นคืออย่างสุดท้าย ขอหน่อยนะพี่ เอ้ยรันนี้แม่ง เหมือนจะดีกว่าเดิมนะ ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้เหรอ
Come and face your judgment.
มาแล้วเผชิญหน้ากับ การตัดสิน ฮึบ
Squad 7, he's in the elevator shaft.
หน่วยที่7เห็น แล้ว
Repeat, he's in the shaft.
อยู่ด้านบนลิฟต์อยู่ด้านบน ลิฟต์
Send Squad 9, send them now.
ส่งหน่วยที่9ไปเดี๋ยว นี้
Squad 9 on its way.
หน่วยที่9กำลังไป
Get out of my way.
ไปไหนก็ไปเลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง จัดการเองเหรอ ตัวใหญ่พี่ลิฟต์พี่ตัวใหญ่แม่งคือลิฟต์นะใจเย็นก่อน โอ้โหแล้วหลบเมื่อกี้หลบไม่ติดเหรอ อะไรอะโกงกันหรือเปล่า โอ้โห โอเค ทุกคนครับโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้โหผมกำลังจะพูดกับทุกคน ใจเย็น โอเค คือผมมาถึงจุดเนี้ยฮะ แม่งโคตรยากเลย แล้วมันเยอะสุดโอ้โหมันยังจะบ้าพลังอีก โอ้ยตัดติดตัน
Nerves get the better of you?
โอ้โห รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ดีเลยนะ มันทำให้ผม อารมณ์เสีย ผมอาจจะเผลอด่าคนอื่นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ โอ้ ในที่สุดก็เข้าสู่ เขตบอสสักที มันสูงขนาดไหนวะไอเวนเอ้ย ตรงไหนตรงนี้อ่ะ มาจริงด้วยเว้ย ได้หนึ่ง โอเค โอ้ติด ตัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โห นี่ผมพยายามแบบว่าฝืนร่างกายสุดๆเลยเนี่ยเพราะมันคือปกตินี่คือเรื่องอะไรนะ มัน60แล้วก็คือ แม่งแทบจะแบบว่าไม่มีแรงเลยครับ นี่ผมพยายามไปเจอหน้าบอสก่อนก็ยังดีผมถึงจะได้ ตัดไปถึงช่วงบอสได้เลยผมจะได้ตั้งสมาธิได้สุดๆผมกลัวว่าถ้าเกิดผมตัดไปช่วงบอสเลยเดี๋ยวคนมันจะแบบเอ้ยแล้วพี่มาถึงตรงนี้ได้ยังไงพี่โกงหรือเปล่า <laughs> พี่อยากโกงมากเลยครับ <laughs> พี่อยากโกงสุดๆมากเลยฮะแต่มันทำไม่ได้ครับ โอ้ สวัสดีจ้า
The Guardians. This made-up order who kept for themselves what belongs to the people. But truth always finds its way.
พูดอะไรอะ
And so does justice.
Justice เหรออยากรู้ปะล่ะ Justice ทำอะไรอะหืม
What's the matter?
โอ้อยากรู้ ไม่ใช่อย่างนี้ดิ อืม อืมอืมอืม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อืม โอเค ได้ โอ้นึกว่าจะตาย มี อุ้ยอะไรมันสั่นเยอะแยะวะฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ สวัสดีจ้า ไม่แน่ อาจจะไม่ถึงบอสด้วยซ้ำไม่ไง ตายโอเค จำได้ว่ามาสองระลอกระลอกแรกไม่ยากหรอก นี่อ่ะระลอกระยะระยะเนาะ ระลอกที่สองนะฮะที่น่ากลัวโอ้โห ไปนั่น โอ้ได้อยู่โอเค มีดมา หลบโอเคหลบคนนี้ ผัดตรงนี้ ฮึบ ฮึบหลบโอเค ได้หนึ่ง ได้ เฮ้ยจิ้มตาโอเค สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ผมฝืนสังขารมาหาทุกคนเลยนะเนี่ย จาก40มาอายุ70แล้ว
To each crime its punishment, and to each punishment its weapon.
ถ้าเกิดอาชญากรรมของทุกอย่างหมายความว่าไงคือโทษอาวุธก็คือบทลงโทษเหรอ พ่อข้าไม่ได้ทำอะไรผิด
He should have done better.
แค่ต้องทำให้ดีมากกว่านั้นไง จริงเหรอขออาวุธก่อนดิ มา ชอบไม่ใช่เออ เอาดิมา ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบนี่ กระบองแข่งกันตรงนี้ เอา อุ๊ยเชี่ยตัดขาเอาตัดขาอย่างนี้ไม่แฟร์นะ หลบฟาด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  โอ้โหแล้วกระแทกกูอกแตกตาย
You can barely
<laughs> แทนที่จะเหลืออายุสักหนึ่งอันให้ไปสู้กับบอสมึงให้กู
You impress me.
69สวยที่สวยจ้ะ ทำให้ฉันภูมิใจทีสิ ทำให้ฉันมีความอะไรนะ มึง
Damn, you're fast.
สนุกสนุกสนุกเหรอสนุก impress des to impress อ้าว ไม่ไงฟาดไม่ โอ้ยอย่างยากเลยเอ้ยโหได้คีย์การ์ดแล้ว กูจะได้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์แล้ว กูเดินทะลุเอาก็ได้แล้วกูไม่เอาแล้วลูกปั้นมังกรกูอยากรอด สวัสดีครับวิ่งผ่านได้เนาะ <laughs> กูเสียหนึ่งชีวิตกับอะไรที่มันโง่ๆอย่างนี้อ่ะนะ โอ
Haven't you had enough?
้ แล้วชีวิตสุดท้ายด้วย
Be careful! He's got a weapon!
ครับ ลูกปั้นมังกรอย่างนั้นมานี่มาเร็วเร็วเร็วลงมา ลงมา
Stop him for fuck's sake!
มีไหมไม่มีนะ โอเคมีแค่นี้ focus on parry ดูดีแล้วตอนนี้กลายเป็นว่า ตกใจหมด มันดูดีแล้ว เฮ้ย ป้าผมไม่ได้อยากจะทำอย่างนี้นะ ให้ผมชนะเหอะ
For whom does the bell toll? You want revenge
นายอยากล้างแค้นเหรอผมกินของนะกินขนม
and to restore that which once was. But that suffering, it was for something. Yours, mine, even Yang's. We did something for the people. We shared. You want to erase it all? The bell tolls for you. The Guardian's legacy. Now, accept your sentence.
รับบทลงโทษของนายไปซะ ป้าผมเอาจริงๆผมสู้ป้าไม่ได้หรอก โอ้โหตัดขา โอ้โห กูยังไม่ทันได้เจอหน้าป้าเฮ้ยกูยังไม่ทันได้ไปเฟส2เลยกูยังไม่ต่อยเลย เอ้ย โอเคครับทุกคน ขึ้นลิฟต์สิครับรอเฮีย ทำอะไรยอดเยี่ยม มันจะมายังเขตไหนวะ ตบกับชั่วคราวเลยใช่ไหม โอ้ วิ่งไม่ไกลมากนะ
You will never escape this tower.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นฮึบ โดน ไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาทีละคน นั่นแหละครับ ไป ไป
Not so tough after all.
ได้ ได้อีกหนึ่ง สวย ไปต่อ ตาย โอเค ลุยกันต่อเพื่อน ไม่ทำประตูปกติไหมมันจะทำประตูอย่างนี้เพื่อ สั่นสะเทือน
The Guardians. This made-up order who kept for themselves.
หยุดแพร่ม หยุดแพร่มได้แล้ว เกตสตรัคเจอร์ใหญ่ขึ้นครับ มาเจอกันใหม่ป้า ผมกลับมาละ กว่าผมจะมาได้นี่ผมตายตั้งหนึ่งครั้งเลยนะ ค่าทางลัดอะโอ้โห โอ้โห ป้าแม่งฟาดหลังหัว เฮ้ย โมโห ใจเย็นป้า อายุผมก็เยอะแล้ว อายุอานามป้าก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ ลุกป้า โอ้โห ผมเกลียดการสตันมากเลยว่ะแบบตอนเกตแตกผมก็ใจนะว่าเอ้ยมันคือบทลงโทษของการแพ้นี่ไม่โดนแต่ไอ้ห่า
Would have been tough.
ไม่ การเห็นแบบ <laughs> เห็นแม่งค่อยลอยเข้าหัวแม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลยคุณ มันน่าหงุดหงิดจริงๆนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โหตัดขากูอีกแล้ว โอ้โห ผมว่า เอาจริงๆสู้กับไอ้เนี่ยผมว่ายากมากๆเลยนะ มันเข้าใจยากสุดๆ เลย
I'll crush you all over again.
เพราะ ผมใจร้อนคือมันต้องใจเย็น แต่จะใจเย็นยังไงให้ไหววะ หรือผมต้องจับจังหวะค่อย โอเค ลุกป้าคุยกับผมก่อนไปเข้าเฟส2ป้า แต่ถือว่ามันเกรดเร็วนะครับอาจจะเพราะว่ามันแข่งเรื่องของไอ้เนี่ยฮะ เรื่องของเข้าระยะป้ายังไงให้ทัน เพราะป้ามันชอบเป็นระยะเรื่อยๆครับถ้าเกิดเราเข้าระยะได้ก็ น่าจะชนะ เฮ้ย ระฆังตก แล้วโคตรเท่ไง มันเวอร์ไปปะวะ กูมีแค่พลังตื่นจากความตายนะเอาจริงก็เวอร์แต่ มึงมีคนเยอะ
You must yield.
ยอมได้แล้ว ยอมอะไรอะป้า โอ้โหเตะเฮ้ยมันเริ่มเข้าระยะใกล้ โอ้โห ฮึบไม่ไงต่อยต่อย ตบขาฮึบ โอ้โหผมแพ้รีบไปแล้วนะ ไอ้โอ้ยแล้วผมไปอัพอะไรวะ เปลืองพี่จังเลยอะ ไป54เพื่อนยังเหลืออีก
I'll destroy you
20 กว่า10 กว่า
in your selfish quest for vengeance.
ตบ ตบหน้าสั่นเลย โอ้โหผมนึกว่ากวาดล่างแม่งหมุนตัว <laughs> แม่งหมุนตัวฟาดหัวกู เอ้ยเอายังมีโอกาสอยู่58ไปกันเลย
I'll destroy you in your selfish quest for vengeance.
ฉันจะทำลายแกความ ภารกิจแก เก็บกู๊ดเอ็นแม่งดีไหมเนี่ยผมลืมบอกไปว่าตอนผมสู้กับบอสตัวที่3แบบนอกรอบเพื่อเอาอายุที่มันน้อยลงผม เก็บกู๊ดเอ็นไปนะฮะ ทุกคนจะได้ไม่งงว่าเอ๊ะแล้วผมไปได้กู๊ดเอ็นอีกคนนึงมาจากไหน ทีเดียวป่ะ โอ้ยช่วยโดนดึงชิบหายแล้วโอ้โห นิดเดียวเองนิดเดียวเองป้าขอหนึ่งหมัดขอบคุณป้าโอเค เก็บกู๊ดเอ็นครับเก็บกู๊ดเอ็นครับ
You wasted
อายุกูไปหาใหม่ได้ <laughs> กูหลบแล้วทำไมกูยังโดนอยู่ล่ะ ชิบหายเลยเป็นการตัดสินใจที่ผิดวะเนี่ย ผมโดนอีก2รอบผมตาย
I'll destroy you
แม่งกู จะจบที่อายุ 70 แม่งทุก
in your selfish quest for vengeance.
part เลยเหรอ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอเค โอเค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 ใจเย็นป้าใจเย็น โอ้โหอายุนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอหมายถึงว่าผมอายุเท่านี้ผมทำอะไรป้าไม่ได้เลยเหรอ โอเคได้อยู่ ตัดขาสวยต่อยต่อย จังหวะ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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคเข้ากลาง
Something wrong?
โอ้โหมันเปิดล่างทีนี้มึงล่างมึงไม่งัดบนไอ้เวรเลย โอ้ช
I will destroy you
ี เอามาป้า
and your selfish quest for vengeance.
เก็บกูดเอ็น ตัดจบเข้าไป ไม่ไงฟาดเข้ามือดึงเข้ามาฮึบ ผมเหนื่อยแล้วป่ะ กูตายเกิน200รอบแล้วป่ะ <laughs> ผมยังต้องเรียกป้าอยู่ไหมอ่ะเพราะว่าผมอายุเท่าคุณแล้วนะ ใช่ไหมคุณยาย ป้า คือผมยังกินไม่หมดนะ ผมจริงจังมากๆแบบตั้งใจ ในที่สุดก็ชนะแล้วสิ ต่อไปที่เราต้องเจอกับลูกศิษย์คนแรกใช่ไหมหรือลูกศิษย์คน เด่น หยาง เราจัดการมันได้หมดแล้วแต่อายุผมต้องไปนั่งแก้อีกทีแหละ อายุถือว่าน่าเกลียดมากครับโอ้โหแม่ง69 <laughs> พ่อผมแก่กว่าพ่อแล้วนะแก่กว่าสุดๆแล้วตอนเนี้ย โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสนุกกันบ้างไหมครับวันนี้สำหรับ Sifu part ที่4หากทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะ แล้วผมจะพยายามสร้างคลิปที่ ทุกคนชอบออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Stupoodman ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในครั้งหน้าคลิปหน้าไม่ว่าวันพรุ่งนี้วันเดือนหน้าปีหน้าวันไหนก็ตามแล้วแต่ความขี้เกียจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ